ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาที่ ศูนย์กีฬา tiger thai นะครับ นครเอ่อองครักษ์นะครับเป็นศูนย์ฝึกกีฬา taekwondo นะครับ วันนี้ผมจะมาหา โค้ชวีรยุทธ์นะครับจะมาคุยกับโค้ชเอ่อในเรื่อง taekwondo ของเด็กๆเยาวชนที่รับตั้งแต่ตั้งห้าขวบขึ้นไปนะครับเดี๋ยวผมจะ ขอสัมภาษณ์ ครูวีรยุทธ์สักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเราจะ ได้รู้ว่า ศูนย์แห่งนี้เขาทำอะไรกันบ้าง เพื่อประโยชน์ของเด็กๆของพวกเราเยาวชนนะครับ ให้ห่างไกลจาก สิ่งเสพติด ในที่นี้ผมหมายถึงทั้งยาเสพติดแล้วก็ในเรื่องของเกมนะครับเดี๋ยวผมกำลังจะเข้าไปหา โค้ชวิรยุทธ์นะครับซึ่งเป็นผู้จัดการของศูนย์นี้อยู่ นะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันว่าที่ศูนย์นี้มีกิจกรรมอะไรบ้างและสร้างประโยชน์อะไรให้กับเด็กของเรานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผม นัด โค้ช วิรยุทธ์นะครับมาที่ศูนย์กีฬา taekwondo ต้านภัยยาเสพติดที่อำเภอคลองใหญ่นะครับไปหาจะโค้ชวิรยุทธ์เลยครับโค้ชสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอ่อวันนี้ได้โอกาสมาถามโค้ช
ครับ
เรื่องค่ายนี้นิดหนึ่งเบื้องต้นนี้ผมอยากให้โค้ชเล่าถึงประวัติความเป็นมาของอันนี้
ครับ ของ tiger thai ongkharuk นะครับ
ครับ
ก็ประวัติว่า ผมได้ติดตามลูกไปแข่งขันมาสนามต่างๆแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปเรียนนะครับ แล้วมีความอยากจะมาทำให้กับบ้านเกิดตัวเองอ่า หลังจากที่เราไปสอนมาฝึกวิชามาสามปีกว่าเราก็มีความตั้งใจว่าเราอยากจะมาฝึกวิชาให้กับเด็กในชนบทเด็กในบ้านเกิดเราเหมือนกับว่าสำนึกรักบ้านเกิด ในในปณิธานของผมนะครับก็คือสำนึกรักบ้านเกิดเพื่อจะมาสร้างนักกีฬาให้กับจังหวัดของเราครับ
โอเค ตอนนี้ลองอันนั้นประวัติความเป็นมาที่ตรงนั้นเรามาดูจุดประสงค์หลักๆเลยนี่คืออะไรครูมองจุดประสงค์
ใช่ครับ ครับ จุดประสงค์นะครับเพื่อให้เด็กออกกำลังกายนะครับแล้วก็ห่างไกลยาเสพติด นะครับ
เอาว่าสิ่งเสพติดทั้งหลายอาจจะเป็นเกมเป็นยา
ใช่ เกมโทรศัพท์ยาเสพติดทั้งหลายนะครับ
อ่า อ่าถือเป็นสิ่งเสพติด
ใช่ครับอ่าอยากให้เด็กห่างจากตรงนี้ยุคนี้ยุคนี้จำเป็นครับแล้วก็ฝึกสมาธิ
นะในยุคนี้จำเป็น เด็กสมาธิจะสั้นนะถ้าถ้าเด็กเล่นพวกนี้
ใช่ครับ ใช่ครับสมาธิสั้นแล้วก็ความมีระเบียบวินัย
อ๋อ ครับ
อ่านะครับส่วนใหญ่เด็กมาใหม่ๆจะไม่มีระเบียบวินัยในตัวเองถ้าเรียนเรียนกีฬาไปแล้วเด็กจะมีระเบียบวินัยมากขึ้นนะครับ
อืม
มีสมาธิมากขึ้น
รู้จัก พัฒนาตัวเองได้
แล้วก็พัฒนาตัวเองมากขึ้นครับศักยภาพก็จะพัฒนาตัวเองไปอีกครับ
อืม ตอนนี้เป้าเราเนี่ย ครูตั้งเป้าไว้ไงฮะเป้าประสงค์เราว่า
จุดประสงค์ผมใช่ไหมครับ
ครับ
ผมพยายามจะสร้างนักกีฬาเพื่อจะไปขึ้น ทะเบียนให้กับจังหวัดนครนายกเพื่อจะคัดตัวไปเล่นให้นครนายกเพื่อไปกีฬาเยาวชนแห่งชาติครับในรอบคัดเลือกเขาเรียกรอบคัดภาคครับ
ครับ
ก่อนที่จะไปรอบใหญ่ครับพยายามจะ ผลักดันเด็กที่มีแววอยู่หลายๆคนครับ
อืม
ที่เราเห็นครับ
แต่ก็มีส่วนหนึ่งใช่ไหมที่เด็กมาเพื่อออกกำลังกาย
ใช่ครับเด็กส่วนหนึ่งก็มาเรียนเพื่อออกกำลังกายสำหรับ
อันนี้ก็เป็นประโยชน์เยอะนะครับผมว่า
อ่าอ่าใช่ครับไม่ให้เด็กอยู่กับบ้าน อ่าเวลาว่างเยอะอ่าจะก็จะมีเวลาเล่นโทรศัพท์เยอะผู้ปกครองก็จะเป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่มาก็จะบอกว่า
อืม
เล่นโทรศัพท์เยอะครับ
ตอนนี้ครูคาดหวังว่ายังไงในอนาคตว่าเราจะต้องไปให้ถึงตรงไหนให้ได้
อ่าถ้ามีโอกาสนะครับผมก็พยายามผลักดันให้ถึงโอกาสเด็กอะถ้ามีแววนะ ไปถึงระดับได้มีโอกาสได้เข้าไปคัดทีมชาตินะครับ
หรือไม่แน่อาจจะเข้าไปใน
พยายามอาจ ครับ
ในระดับสากลได้
อ่าเราอาจจะเข้าไปในระดับสากลได้ไม่แน่ อาจจะมี
หนึ่งในนี้
หนึ่งในนี้ก็ได้ครับเราเราตั้งเป้าไว้อาจจะผลักดันให้ไปไกลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ
ตอนนี้ผมอยากอยากถามครูนิดนึง อะไรคือจุดเด่นของเราที่ครูคิดว่าตรงเนี้ยถึงแม้เราจะเป็นยิมเล็กๆครูมองว่าไงครับจุดเด่นของที่นี่
เอ่อเรื่อง มองจุดเด่นนะครับจุดเด่นนี่คือสถานที่กว้างนะครับแล้วมีลานให้เด็กได้ออกกำลังกายได้เต็มที่ได้วิ่งได้ได้ออกกำลังกายแล้วก็มันอากาศปลอดโปร่งนะครับดีกว่าในเมืองที่มันแออัดครับ
อ๋อ ครับ
สถานที่ค่อนข้างคับแคบ
และเด็ก เด็กคนนี้ก็มีพื้นฐานทางจากทางบ้าน ออกมีค่อนข้างผมดูค่อนข้างแข็งแรงนะครับ
ใช่ครับ ใช่เด็กบางคนมีพื้นฐานมาบ้างแล้วครับมาจากทางบ้านบ้างแล้วก็จะแข็งแรงมากขึ้นสำหรับเด็กที่ไม่มีเราก็มาฝึกเอาครับ
ตอนนี้ตอนนี้ถ้าเรามองในแง่อุปสรรคหรือว่าสิ่งที่ครูคิดว่าเรายังขาดเราจะต้องปรับปรุงคืออะไรบ้าง
เรื่องอุปกรณ์การซ้อมครับที่เรายังขาดอยู่นะครับ
อ๋อเออใช่นี่เราทำเองเนาะ
ใช่ครับ เราทำเองแล้วก็มีครับอันไหนเราซื้อได้เราก็สั่งซื้ออันไหน
อันไหนทำเองได้ก็ทำ
import เราก็ต้องรอครับ
ครับ
เพราะช่วงนี้กำลังหาหาอุปกรณ์มาเสริมความแข็งแกร่งของเด็กอยู่ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีอุปกรณ์บางตัวที่ราคาค่อนข้างจะสูงเราก็พยายามจะหามาให้เด็ก
อืม พวกเกราะไฟฟ้าพวกอะไรเนี่ย
ได้ซ้อมคือเกราะไฟฟ้าครับพวกเกราะไฟฟ้าเฮดไฟฟ้าซึ่งมันใช้เป็นระบบสากลครับ
ค่อนข้างแพง ครับ
ในสนามแข่งทั่วๆไปครับ ถ้าเราเด็กถ้าเรามีของจุดนี้ เราจะมีความชำนาญทางด้านนี้ครับ
ครับ
เพราะเราฝึกฝนบ่อยๆมันก็จะมีความชำนาญครับ
โอเคสุดท้ายนี้ผมอยากให้ครูยุทธฝากอะไร กับช่องของเราเนี่ยเพื่อจะไปบอกให้ เยาวชนหรือผู้ปกครองต่างๆให้มาออกกำลังกายอะไรกันฝากครูยุทธฝาก
เอ่อ ก็อยากจะฝากผู้ปกครองนะครับตอนนี้ในการเล่นกีฬานะมันมีประโยชน์นะครับ มันสามารถที่เราจะไปทำต่อยอดให้กับเข้าโรงเรียนเข้ามหาลัยได้นะครับในเราในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เล่นกีฬาผู้ปกครองบางคนคิดว่าไม่มีประโยชน์นะครับ
อืม
อย่าลืมนะครับเล่นกีฬาได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดนะครับฝึกระเบียบวินัยต่างๆได้เยอะมากครับผม
โอ้มีประโยชน์มากผมว่า อืม
อยากให้ผู้ปกครองส่งเสริมช่วยกันส่งเสริมลูกหลานให้เล่นกีฬามากขึ้นครับ
ครับโอเค สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณคุณยุทธมากนะครับที่ให้โอกาสผมมา
ขอบคุณมากครับผมครับ
เยี่ยมชมแล้วก็แนะนำสถานีสถานที่นี้ให้แก่ผู้ปกครองเด็กๆในองครักษ์
ครับผมครับขอบคุณครับ ครับผม
ถ้าใครมีโอกาสก็มาเยี่ยมชมก่อนได้นะแล้วก็ค่อยเรียน
ได้ครับมาศึกษาดูก่อนนะครับผมมาทดลองเรียนก่อนได้ครับไม่เป็นไรครับ
โอเค ครับ
อ่ามาเราให้
เราเราไม่ได้เน้นทางด้านพาณิชย์เราอยากพัฒนาเด็กมากกว่า
ใช่ครับเรา เราเราพาณิชย์เป็นรองครับผมตอนนี้เน้นพาณิชย์เป็นรองครับ
ครับ อือฮึ
เอากีฬาเป็นหลักนำหน้าก่อนครับผม
โอเคครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับครับได้ครับ
ครูยุทธมากครับสวัสดีครับ ครับผมก็ต้องขอบคุณครูยุทธครับที่เราได้ให้สัมภาษณ์เราในครั้งนี้นะครับก็คิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์กับ ผู้ปกครองในเขตองครักษ์หรือว่า เด็กๆที่ต้องการจะออกกำลังกายที่นี่นะครับ วันนี้ผมลุงไต บ้านหมัก ขอลาไปก่อนนะครับ